เรื่องเล่า ทางสามแพร่ง ณ มุมหนึ่งของตึกออฟฟิศใจกลางกรุงเทพมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่ออาร์ม เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ฝีมือดี แต่ขี้อายและไม่ค่อยมีใครสนใจ ชีวิตของเขาจืดชืดวนเวียนอยู่แค่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่ในโลกสีเทาของอาร์มก็มีแสงสว่างหนึ่งเดียว นั่นคือ มิ้นท์สาวฝ่ายการตลาดที่สวยและสดใสราวกับนางฟ้าในฝัน อาร์มทำได้เพียงแอบมองเธอจากระยะไกล ไม่เคยกล้าแม้แต่จะเข้าไปทักทาย ความหวังของอาร์มพังทลายลงในวันเลี้ยงปีใหม่ของบริษัท เมื่อเขาเห็นมิ้นหัวเราะอย่างมีความสุขอยู่ในอ้อมแขนของพบหัวหน้าทีมสุดหล่อและเป็นดาวเด่นของบริษัท ภาพนั้นเหมือนค้อนที่ทุบลงมากลางใจของอาร์ม ความรักที่เคยมี แปลเปลี่ยนเป็นความอิจฉาริษยา และความรู้สึกไร้ค่าที่กัดกินหัวใจ คืนนั้นขณะที่อาร์มกำลังเดินคอตกกลับบ้าน เขาได้ยินลุงยามสองคนคุยกันถึงเรื่องแปลกๆ แกเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมวะ เรื่องที่ว่าอาจารย์ขจรแห่งคลองบางหลวงน่ะทำให้คนสมหวังได้ทุกอย่าง ขอแค่กล้าพอที่จะแลก คำว่าสมหวังและแลกวนเวียนอยู่ในหัวของอาร์มตลอดทั้งคืน ความสิ้นหวังผลักดันให้เขาทำในสิ่งที่ชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะทำ เขาสืบหาที่อยู่ของอาจารย์ขจร บ้านของอาจารย์ขจร ซ่อนตัวอยู่ในชุมชนเก่าริมคลอง เป็นบ้านไม้ทรงไทยที่ดูทรุดโทรมและน่าขนลุก บรรยากาศรอบบ้านเงียบเชียบและเย็นเยือกผิดปกติ เมื่ออาร์มก้าวเข้าไปข้างใน กลิ่นกำยานเก่าๆ และกลิ่นสาบแปลกๆ ก็ประทะเข้าจมูก ภายในบ้านมืดสลัว มีเพียงแสงเทียนที่ส่องให้เห็นยันสีแดงแปะอยู่เต็มฝาผนัง และร่างของชายชราผมขาวโพลนที่นั่งอยู่กลางห้อง นั่นคืออาจารย์ขจร ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการอะไร อาจารย์ขจรพูดขึ้นโดยไม่มองหน้าอาม เสียงของเขาแหบพร่าเหมือนกระดาษทราย ผม ผมยอมทุกอย่างครับอาจารย์ ขอแค่ผมได้เธอมา อาจารย์ขจรยิ้มมุมปากก่อนจะหยิบขวดแก้วเล็กๆ ที่บรรจุของเหลวสีน้ำตาลข้นเหนียว ออกมา นี่คือน้ำมันพรายนางตะเคียน สร้างจากวิญญาณหญิงสาวที่ผูกคอตายเพราะรัก มันมีฤทธิ์รุนแรง แค่ป้ายไปที่ของใช้ของนาง นางจะลุ่มหลงในตัวเจ้าจนโงหัวไม่ขึ้น อาจารย์ขจรยื่นขวดให้อาม แต่ของทุกอย่างมีราคา วิญญาณที่ช่วยเจ้า มันหิวโหย ทุกคืนเดือนเพ็ญเจ้าต้องนำเนื้อสดๆ และเลือดไก่หนึ่งถ้วย ไปเซ่นไหว้ที่ทางสามแพร่ง ใกล้บ้านเจ้า ห้ามขาดแม้แต่ครั้งเดียว เพราะถ้าเจ้าไม่เลี้ยงมัน มันจะเริ่มกินจากคนที่เจ้ารัก และสุดท้ายมันจะมากินที่ตัวเจ้า อามรับขวดน้ำมันพายมาด้วยมือที่สั่นเทา ความกลัวแล่นไปทั่วร่าง แต่ภาพใบหน้าของมิ้นที่อยู่ในอ้อมแขนของภพก็ทำให้เขากล้าที่จะทำมัน วันรุ่งขึ้น อาร์มหาโอกาสตอนที่มิ้นไปเข้าห้องน้ำแอบเข้าไปที่โต๊ะทำงานของเธอ แล้วใช้น้ำมันพรายป้ายลงบนเมาส์คอมพิวเตอร์ของเธอจนทั่ว ผลของมันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิด บ่ายวันนั้น มิ้นเดินเอาขนมมาให้เขาที่โต๊ะพร้อมกับรอยยิ้มหวานหยด ขอบคุณนะคะพี่อาร์มที่ช่วยดูโปรแกรมให้เมื่อวาน ทั้งๆที่อาร์มไม่เคยคุยกับเธอเลยด้วยซ้ำ ไม่กี่วันต่อมา มิ้นก็เริ่มตีตัวออกจากภพและหันมาคุยกับอาร์มมากขึ้น จนในที่สุดเธอก็ตกลงไปเดทกับเขา อาร์มรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพระราชา เขามีความสุขและรู้สึกมีอำนาจเป็นครั้งแรกในชีวิต คืนเดือนเพ็ญแรกมาถึง อาร์มทำตามที่อาจารย์ขจรบอกทุกอย่าง เขานำเนื้อสดๆ และเลือดไก่ไปวางไว้ที่ทางสามแพร่งเปลี่ยวตอนเที่ยงคืน บรรยากาศมันน่าขนลุก จนเขาต้องรีบทำรีบกลับ แต่เขาก็ยอมทำเพื่อรักษามิ้นไว้ แต่ความรักที่ได้มาด้วยมนต์ดำไม่ใช่ความรักที่แท้จริง มิ้นเริ่มเปลี่ยนไป เธอหมกมุ่นในตัวอาร์มอย่างผิดปกติ โทรหาเขาทั้งวันทั้งคืน แสดงความหึงหวงอย่างรุนแรง หากเขาคุยกับผู้หญิงคนอื่น ดวงตาของเธอที่เคยสดใส ตอนนี้กลับดูเลื่อนลอยและว่างเปล่าไม่แปลกอะไร ร่างกายของเธอก็เริ่มซูบผอมและซีดเซียวลงทุกวัน มันไม่ใช่ความรัก มันคือการครอบงำ อาร์มเริ่มรู้สึกกลัว เขาไม่ได้ต้องการมิ้นในสภาพนี้ เขาเริ่มรู้สึกว่าในห้องของเขามีบางอย่างผิดปกติ เขามักจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาตอนกลางคืน เห็นเงาดำวูบวาบที่หางตา และบางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาลูบไล้ตามตัว ตอนที่เขากำลังจะหลับ แล้วคืนเดือนเพ็ญครั้งที่สามก็มาถึง คืนนั้นอาร์มติดพันอยู่กับมิ้นที่มาหาเขาที่ห้อง เธอกอดเขาไม่ยอมปล่อยจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงตีหนึ่ง เขานึกขึ้นได้เรื่องของเซ็นแต่ก็ปลอบใจตัวเองว่า ขาดไปแค่วันเดียวคงไม่เป็นอะไรหรอก นั่นคือความผิดพลาดที่เขาจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต คืนนั้น อาร์มสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ ปลายเตียงของเขามีร่างของผู้หญิงผมยาวรุงรังในชุดสีขาวยืนอยู่ ร่างของเธอโปร่งแสงและบิดเบี้ยว ดวงตากลวงโบจ้องเขม็งมาที่เขา ก่อนที่ปากของเธอจะขยับและมีเสียงแหบโหยที่เย็นเยียบดังขึ้น หิว ข้าหิว อามกรีดร้องสุดเสียงและเปิดไฟทันที ร่างนั้นก็หายไป เขานอนตัวสั่นจนถึงเช้า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาชีวิตของอามก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาเห็นร่างของพรายนางตะเคียนบ่อยขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งก็เห็นในกระจก บางครั้งก็นั่งอยู่ที่มุมห้อง และที่น่ากลัวที่สุดคือ ใบหน้าของพรายตนนั้นเริ่มดูคล้ายกับมิ้นมากขึ้นทุกที แต่เป็นมิ้นในสภาพที่เน่าเปื่อยและผุพัง อามตระหนักได้ว่า พรายไม่ได้แค่ช่วยเขา แต่มันกำลังสูบกินพลังชีวิตของมิ้นเพื่อเป็นอาหาร และตอนนี้มันจะมาเอาจากเขา เขาพยายามกลับไปหาอาจารย์ขจร แต่บ้านหลังนั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงที่ดินว่างเปล่า เขาพยายามทิ้งขวดน้ำมันพรายไปหลายครั้ง แต่มันก็จะกลับมาวางอยู่ที่โต๊ะข้างเตียงของเขาเสมอ เวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ อาร์มกลายเป็นคนขวัญผวา ไม่ได้นอนมาหลายวัน ร่างกายซูบโทรมเขาขังตัวเองอยู่ในห้องไม่กล้าออกไปไหน เขามองตัวเองในกระจก และต้องผงะสุดตัว เมื่อเงาในกระจกไม่ใช่ตัวเขา แต่เป็นใบหน้ายิ้มเยาะของอาจารย์ขจร กลิ้งกลิ้งกลิ้ง เสียงออดหน้าห้องดังขึ้น อาร์มค่อยๆเดินไปส่องตาแมว หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น มิ้นยืนอยู่ที่หน้าประตู สภาพของเธอดูเหมือนซากศพเดินได้ ผิวหนังซีดขาวติดกระดูก ดวงตาโบลึก แต่เธอกำลังยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่กว้างจนผิดมนุษย์ พี่อาร์มเปิดประตูให้มิ้นหน่อย มิ้นเอาของโปรดมาให้ อาร์มตัวสั่นเทา เขากำลังจะถอยหนี แต่แล้วสายตาก็เหลือไปเห็นบางสิ่งที่น่าสยดสยองยิ่งกว่า ข้างหลังมิ้นมีร่างของพรายนางตะเคียน ยืนซ้อนอยู่ มือที่เน่าเฟะของมัน วางอยู่บนไหล่ของมิ้น และมันไม่ได้มองมิ้น มันกำลังจ้องมองผ่านตาแมว จ้องตรงมาที่ดวงตาของอาม พร้อมกับรอยยิ้มที่บอกว่า ถึงตาของเจ้าแล้ว กลิ้งกลิ้งกลิ้ง เสียงออดหน้าห้องก็ยังดังต่อไปไม่หยุด และสำหรับอาม มันคือเสียงเรียกจากนรกที่เขาไม่มีวันหนีพ้น